เคยเจอมาเนี่ยคือ พี่เคนกับเป๊กเนี่ย แข็งพอๆกันเลย ที่เคยเห็นนะคือสมมติคุณเริ่มประมาณ6 โมงเย็นวันนี้ใช่ไหมเริ่มจิบจิบพร้อมกินเนี่ยกับแก้มกันเงี้ย ลากไปเรื่อยๆก่อน ลากไปเรื่อยๆจนถึงประมาณ6 โมงเช้า
6 โมงเช้าแล้วนะ
ผมไปนอนละ
อ่ะคุณไปนอน
ผมไม่ไหวละสองคนนี้ยังอยู่
อ่า
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆผมตื่นมาประมาณบ่าย 2จะเห็นสองคนนี้นั่งอยู่ที่โต๊ะกินข้าว
เริ่มแล้ว
แก้วก็ยังมีอยู่ในมือทรงจะไม่เหมือนเมื่อคืนแล้ว
แต่เริ่มไม่สื่อสารแล้วนะเริ่มไม่สื่อสารแล้ว
อาจจะมี fast charge บ้างไม่รู้แต่ว่ายังนั่งอยู่
ยังอยู่
ยังอยู่
มือแก้วยังอยู่
เออ
กินข้าวแต่จะเป็นข้าวเหมือนกะเพราอะไรเงี้ยนะ นั่นคือบ่าย 2
บ่าย 2
เขาไปเรื่อยๆ พอแดดร่มลมตกเครื่องเริ่มติดอีกรอบหนึ่ง เหมือน reset เหมือนเมื่อคืนเกิดขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่งอ่ะปุ๊บ6 โมงเย็นลากไปใหม่ ว้าบจน ผมไปนอนวันที่2ประมาณแบบตี 3ตี 4พอไม่ไหวแล้วอ่ะปุ๊บลากไปอีกตื่นมาอีกวันยังอยู่อ่ะ แล้วผมถามว่าอันนี้คือนอนยังพี่ ยังไม่นอนคือผมเจอแล้วเหมือนมันเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เคยเห็นคนกินเหล้า2,002คืนไปเรื่อยๆเราคิดว่าพ่อเราอ่ะที่ติดเหล้าแล้วอ่ะ จนเส้นเลือดสมองแตกอ่ะ
มันนอนพี่มันนอนเว้ยแต่ว่ามันนอนแบบแป๊บเดียวแล้วแบบเหมือนไปเที่ยวแล้วเราเสียดายเวลาไง